เสื้อชูชีพของพี่ชินนั้นได้หายไป
ลองหัวนะ
ก็ไม่น่าพ้นแล้วมึงเอาเข้ามาทำไมเนี่ย ทำไมมึงทำอย่างนี้ปล่อยให้เชือกมันสีตัว
อาการมันเป็นยังไง
เล่นแบบนั้นน่ะ แบบนั้นน่ะ จะเล่นแบบนั้น
ไม่ไป
โอ้มาทั้งทีก็ต้องไป
น้ำมันลึกโหร้อนก็ร้อน
ไม่ลึกยังไม่ท่วมหัวเขาเลยดูดิ
ไม่ไปไม่ไป
เออ อยากไปพายเรือ พาไปหน่อย
ไม่ไป ไม่ไป
ไปเถอะ ทุกคนดูไว้นะมาถึงแก่งกระจานแล้วไม่ไปพายเรือมาทำไม
กูมา
โอ้ยที่
ไอ้หน้า
ไปตื่น
ไป
เร็ว
<laughs> เกี่ยวหัว
อุ้ย สวย นี่ครับคนที่บอกไม่มา แต่ก็ต้องมา
ค่าตัว300ใช้กูอย่าง 3,000
เรือก็ต้องพาย ดูแลก็ต้องดูแล รถก็ต้องขับ น้ำมันก็ต้องเติมดี
ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม
สมองไปหลอกสมอง ยูฮูพี่มาแล้ว คนที่ไม่อยากมาแล้วตอนนี้มันถอดเสื้อ นี่เสื้อมัน อันนี้มันถอดเสื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็คนมันไม่อยากมาโดนบังคับมานะทุกคน
อุ้ยแวะซื้อกาแฟตรงนี้ได้ไหม
อยาอยา
ยา
อยา
ยายายา
อยาอยา
สาวบอกอยากกินกาแฟ
แต่ว่าลงมาถึงข้างล่างตรงนั้นนิดนึงแล้วนะ มันก็พายมาเที่ยวท่าร้านกาแฟจนได้ โอ้โหหิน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 
เมื่อสาวบอกอยากกินกาแฟ
เทียบเข้าไปอีกนิดนึงเทียบเข้าไป
พายทวนน้ำเหรอเรื่องธรรมดา
สุดยอดอ่ะ
อยู่พาตึกสูงกูก็โดดลงมาซื้อให้
อ๋อสุดยอด ตอนนี้ตูจะ
เขาขายกูปะนะ
ไม่รู้มึงไปก็ได้กูไม่ไปแล้วเฮ้ยถ้ามึงไม่อยู่แล้วกูก็ไปกับน้ำดิ
ปล่อยมันไหล
มันไปอยู่
จะจับก้อนหินนี้ไว้ดิ
ไปซื้อกาแฟหน่อย เอาโทรศัพท์ไปด้วย
A few moments later.
แค่น้องบอกหิว ถึงอยู่กลางแม่น้ำ เพ่ก็จะไปหามาให้
สุดยอดเลยอะครับเนี่ยเด็กเอ็นบริการดี
สาวๆคนไหนเห็นแล้วไม่กรี๊ด
มีคุณภาพ
บอกเลยคนนั้นน่ะ ใบ้ รู้ไหมทำไม เพราะกูชิงทรัพย์
โอ้พระเทพบุตร
ร้อน น้ำก็ลึก
ไหนลงไปดูซิไปทดสอบความลึกสิ
แล้ว
หล่อจริง ช็อตนี้ เอาชนแก้ว <laughs> เอาชน
<laughs>
ยกยกยก อาการเป็นยังไงพี่ชินตอนนี้ น้ำเชี่ยวมากโอ้โหต้นไม้
ชนแล้ว
ดูเข้าไปนู่นเลย
ลองหัวนะ
กลัวไม่น่าพ้นแล้วมึงเอาเข้ามาทำไมเนี่ย ทำไมมึงทำอย่างนี้ไม่ทันได้ถ่ายช็อตนั้นมากูว่าทำไมหน้าจอมืดไป มึงปล่อยให้เชือกมันสีตัว โอ้ย ดูมันสีเรา
มึงจับเอง ชูชีพไปไหนเนาะ
เหี้ยแล้ว ไม่รู้
เรียบร้อยแล้วหนึ่ง ไปพร้อมกับรองเท้า <laughs> ว้าเราแล้ว นี่เราก็มีปัญหาเกิดขึ้นนิดหน่อยนะครับ เนื่องกับ เสื้อชูชีพของพี่ชินนั้นได้หายไป <laughs> แล้วไม่รู้ว่าอยู่ไหน เราก็เลยต้องทวนกระแสน้ำ นี่มาหารองเท้าใช่ใช่นั่นใช่ไหม อุ้ย เดี๋ยวให้พี่ชินไปดู เราอยู่ตรงนี้รอเอาไป คนเห็นหรือไม่นางไปเอาได้แล้ว ตรงนั้นเดี๋ยวนางก็จะลอยมา <laughs> นางกำลังไต่ขึ้นเชือกเพื่อไปเอาเสื้อชูชีพอยู่ ตอนนี้ก็เอาได้แล้ว แล้วก็กำลังว่ายน้ำลงมา อ๋อ ช่างน่าเอ็นดูเขายิ่งนัก ผมบอกได้คำเดียวเลยครับผม ไอ้เป็นไง อ๋อว่ายมาแล้ว <laughs> รองเท้ายังอยู่ไหม รองเท้ายังอยู่ไหม สัมภาษณ์อาการหน่อยค่ะ
เด็กๆอย่าไปเอานะ <laughs> ซื้อใหม่ดีกว่า
เสื้อชูชีพของเขา และรองเท้าของเขาได้กลับมาแล้ว มันเป็นยังไงครับ ท่าน
มา
รองเท้าโชว์หน่อยโชว์รองเท้าหน่อย มันได้หายไปในระหว่างพายเรือ <laughs> ทำไมข้ารู้สึกสะใจอย่างนี้ อย่าทำอีกนะ เนี่ยทุกคน แนะนำมีเสื้อชูชีพให้ใส่ไว้นะทุกคนกับรองเท้าเนี่ย เขาเป็นอีกคนหนึ่งที่ มัดเสื้อชูชีพออกมัดรองเท้าติดกับเสื้อชูชีพเอาไว้ แล้วเมื่อกี้หลบเชือก เป็นไงเรียบร้อย <laughs> เจ้าช่างงานดียิ่งนัก
ถึงเจ้าแม่นาง ถึงเจ้าไม่ใช่ศัตรูข้า แต่ข้าก็อยากจะลองฟันเจ้าดู
แต่ข้าก็จะฟันเจ้า <laughs> รายการนักนะ นี่สองฝั่งแม่น้ำก็นี่ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย สองข้างฝั่งริมแม่น้ำก็จะมีรีสอร์ท ทิ้งอยู่กลางน้ำคนเดียวแล้ว
หลงนั้น
ตลกอ่ะ
หลงนั้นหนึ่ง
ถ้าเป็นเราเธอจะทิ้งเราไว้แบบนั้นไหม
โอ้เรากดด้วยซ้ำไปเราอะ
โอ้กดจมน้ำด้วยซ้ำไป
โอกาสนี้นะ
ใจทำด้วยอะไร เป็นยังไงบ้าง ลึกไหมโอ้เยอะๆเนาะ
ถ้ามาหลายคนให้นั่งเรือชูชีพเหมือนกันนะครับ เขาเรียกเรือลมเปล่า
นี่อยู่ในช่วงเทียบท่าทุกคนนี่ เขาก็จะอุ้ย ออกแรงเยอะ
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
โอ้ การกลับเรือก็เหมือนกับความรัก การกลับเรือก็เหมือนกับความรัก ถ้าเราไม่รู้จักคำว่าตัดใจ เรามัวแต่จะกลับไปที่เดิมซ้ำๆมันก็จะมีแต่เจ็บช้ำระกำใจ
แล้ว
มันคล้องจองกันไหมวะเนี่ย ถึงแล้วนะครับทุกคนนี่
เรือ
บนเรือ เทียบท่า ใช่เหรอเทียบท่านะ
โอ้โหดีดมากดีดมาก อันนี้ชื่อแม่น้ำเพชรบุรี
เดี๋ยว แม่น้ำเพชรบุรี ชินมีน้ำไหม ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ล่องแก่งนะคะทุกคนที่จังหวัดเพชรบุรีเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคน
ใช่แล้วครับ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะพี่ชิน
เหนื่อยนะสนุกดีผมว่า
ใช่ไหม ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ
ประสบการณ์อะไรวะน่ะ
ประสบการณ์ที่เสื้อชูชีพของเรา
อ๋อกอบกู้เสื้อชูชีพ
ใช่
ไม่แนะนำให้คนไหนทำตามนะครับ มันอันตรายมาก
ใช่
แนะนำให้ทิ้งแล้วหาใหม่
เรา ไม่ใช่ทิ้งทำใหม่เราควรสวมเสื้อชูชีพเอาไว้กับตัวเองเพื่อความปลอดภัยด้วย
ไม่ควรประมาทอะพูดง่ายๆอันนี้เป็นตัว่อย่างไม่ดีนะ
ใช
ตัวอย่างไม่ดี
ใช่ค่ะทุกคน
อืม
พี่ชินนั้นไม่ใส่เสื้อชูชีพ แล้วก็เอารองเท้ามัดกับ
อืม
ชูชีพเอาไว้ แล้วทีเนี้ยมันร่วงลงน้ำก็เลยต้องไปหยิบไปว่ายน้ำเอา
อืม อืมใครที่มานะ น้องๆหนูๆให้ใส่ชูชีพลงดีกว่า
อืม
แต่ช็อตนั้นคือ มันมีเชือกไงแล้วเราพายไปแล้วมันไม่พ้นเชือก แล้วเชือกมันจะไปมัดมัน
อ่า
ไอเราก็เลยว่าเอาไม้พายหลบมันได้
อืม
เอาเชือกนั้นหลบมันได้ สุดท้ายแล้ว ชูชีพมันก็เลยไปเกี่ยวกับเชือกนั้น ผมก็เลยต้องไปกอบกู้
อืม
ซึ่งก็เกือบขิดเหมือนกัน
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
อย่าไปเสียดายของ อย่าไปประมาท
ใช่ค่ะทุกคน
ใช้ชีวิตอย่างให้คุ้มค่า
ใช่ทุกคน ถ้าขวัญเรายังไม่บิน
ก็รีบไปฟันเขาซะ
ลุงแค่นี้นะคะทุกคน ถ้าที่ชอบคลิปเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ กดกระดิ่ง
กลิ้ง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 
ให้เราด้วยนะคน ตอนนี้เราก็ขอตัวเดินทาง <laughs> ขับรถกลับบ้านกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย ไหลลงน้ำมาก อย่างดีนะ ตอนที่เราเล่นน้ำอ่ะฝนไม่ตกตอนนี้ ไม่เห็นอะไรเลย